ซื้อเงินสดก็ได้จัดไฟแนนซ์ก็ดี ราคาพิเศษลดเลยเหลือเพียง สี่แสนห้าหมื่นเก้าพัน บาท ทุบราคากันไปเลย ลดกระหน่ำ summer sale เหลือเพียง สี่แสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน บาท สวัสดีครับ พบกับนัก สิบเก้าศรีปกรณ์รถมือสองที่คุณวางใจกับช่วง รถเด่นเย็นนี้กันอีกครั้งหนึ่งนะครับ คลิปนี้เป็นคิวของสุดยอดรถเก๋งฮัชแบ็กห้าประตูครับ อย่าง HONDA JAZZ โอ้เรียกว่าเป็นรถขวัญใจวัยรุ่นชาวไทยมาทุกยุคทุกสมัยเลย วันนี้เป็นโฉมสุดท้ายเลยนะฮะ ตัว จี เค แล้วเป็นตัวท็อปสุดเลยตัว RS ขอต้อนรับทุกท่านพบกับ สองพันสิบเจ็ด HONDA JAZZ ตัวท็อป หนึ่งจุดห้า RS ไม่ หกหมื่น Honda Jazz จี เค ฮะโฉมสุดท้ายนะครับ ทุกวันนี้ไม่มีขายแล้ว แต่ยังมีใครหลายคนยังตามหานะฮะโฉมนี้เลยนะ สองพันสิบเจ็ด HONDA Jazz ตัวท็อป หนึ่งจุดห้า RS ใหม่ หกหมื่น คันนี้นะเป็นรถบ้านสองมือนะฮะดูแลรถดีทั้งสองท่านเลยนะฮะรถใหม่ป้ายแดงรุ่นนี้ เจ็ดแสนสามหมื่นเก้าพัน บาท โมเดลผลิตปี สองพันสิบเจ็ด แท้เลยนะฮะ เป็น minor change เรียบร้อยนะอ่ะรับประกันโครงสร้างครับไม่มีชนหนัก ไม่มีตัดต่อ ไม่มีพลิกคว่ำไม่มีน้ำท่วม เลขไมล์แท้ๆ หกหมื่น กิโลเมตร รับประกันซื้อคืนเต็มราคาครับ รถเพิ่งเข้ามาเมื่อวานนี้เลย เพิ่งล้างเสร็จเมื่อเช้านี้ เดี๋ยวมาดูกันเลยนะฮะว่าสีสันผิวพรรณที่ท่านเจ้าของเดิมให้มา สวยขนาดไหนมีอะไรต้องทำบ้างหรือเปล่ามา กระจังหน้าตัวท็อป RS ครับผม ลายนี้เลยนะ minor change เรียบร้อย ตรงกลางเป็นโครเมียม ด้านล่างเป็นรังผึ้งเท่ๆ มีอักษร RS เท่ๆ โลโก้สวยใหญ่เลย กระจังหน้าสวยปิ้ง ไฟหน้าฮะ เป็น Full แอล อี ดี เลย มาพร้อมกับไฟ Daytime แอล อี ดี โคมไฟยังสวยยังใสใช้ได้ ด้านล่างมีไฟตัดหมอกให้นะฮะ วัสดุก็ตกแต่งด้วยลายคาร์บอนเคฟลา อันนี้คือตามสเปคโรงงานเขาให้มาแบบนี้เลยนะฮะ ตัว RS ได้ลายนี้เลยนะ ไฟหน้าสวยใสเลยใช้ได้ ฝากระโปรงล้างขึ้นมาแล้ว โดยรวม เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ย จริงๆสวยนะ เสียดายเนื้อเหมือนกัน แต่มีถลอกตรงนี้ใหญ่พอสมควร เพราะฉะนั้นดูแล้วแหมเลี่ยงไม่ได้จริงๆ เพราะฉะนั้นเดี๋ยวจบคลิปนี้บานหน้าฝากระโปรงหน้าเดี๋ยวเก็บสีให้นะครับ แต่ให้ดูก่อนว่ามีแค่นี้แหละนะ ส่วนกันชนดูแล้วขัดได้นะครับ ขออนุญาตขัดให้อย่างเดียวแล้วกัน สีสันวันนี้เขาให้มาสีเทาดำเมทัลลิกสวยงามใช้ได้ อาจจะมีปลายสเกิร์ตที่เป็นพลาสติกนิดหน่อยนะฮะ เดี๋ยวซ่อมให้บริเวณนี้ละกันส่วนที่เหลือที่เป็นกันชนนี่เดี๋ยวขัดให้อย่างเดียวนะฮะ ภาพรวมแถบขวานะครับสีสันโดยภาพรวมแถบนี้โอเคเลยสีเนียนใสเป็นเนื้อเดียวกันอาจจะมีขนแมวบ้างนะครับที่ประตูแต่ดูแล้วเล็กน้อย ถ้าให้ผมแนะนำนะผมขออนุญาตขัดให้อย่างเดียวละกันเพราะว่าสีวันนี้เขาโอเคแล้วเสมอกันนะมีนิดหน่อยนะฮะนิดหน่อยนะมือจับโครเมียม Smart Entry มีให้มีฟิล์มมีกันสาดให้เรียบร้อยแต่ที่ดูแล้วอาจจะต้องทำให้ด้วยนะฮะก็คือกันกระจก มันมีสะเก็ดค่อนข้างใหญ่พอสมควรสีดำเงาเดี๋ยวชิ้นนี้เดี๋ยวพ่นให้ละกันมีไฟเลี้ยวให้ด้วยนะ หลังคาเนี่ย ต้องบอกว่าขี้นกเยอะมาก ดูแล้วเลี่ยงไม่ได้จริงๆนะครับหลังคาเดี๋ยวจบคลิปนี้ก็จะเอาเข้าอู่สีเก็บสีให้เหมือนกันเพราะว่าเขาคงจอดแล้วไม่ได้คลุมผ้านะเพราะฉะนั้นขี้นกก็จะกัด กระจัดกระจายทั้งผืนเลยอ่ะเดี๋ยวหลังคาเก็บให้ด้วยนะครับส่วนที่เหลือทวนอีกทีขัดให้นะขนมงขนแมวพวกนี้ขออนุญาตขัดให้อย่างเดียวนะมีกระจกมีหลังคาแค่นี้แหละอ่ะล้อแม็กกันต่อนะฮะดิสเบรกล้อหน้านะฮะแม็กตัว อาร์ เอส ได้ลายนี้เลยหน้าเงาร่องดำแม็กสวยใช้ได้ ไม่มีถลอกอะไรรุนแรงส่วนยางเจ้าของเดิมให้มาเป็นกู๊ดเยียนะครับเบอร์ หนึ่งแปดห้า ห้าห้า อาร์ สิบหก ขอบ สิบหก เลยแล้วก็ปี ปีอะไรเดี๋ยวดูก่อนตรงไหนเนี่ย สองพันยี่สิบสอง โอเคยางถือว่ายังค่อนข้างใหม่ดอกลึกดอกเต็มดอกสวยใช้ได้อีกสามปีสบายสบายล้อหลังจะเป็นดัมเบรกนะครับเนื้อแม็กด้านหลังก็สวยสมบูรณ์ใช้ได้ไม่มีถลอกอะไรรุนแรงยางกู๊ดเยียปี สองพันยี่สิบสอง ดอกเหลือเยอะครับดอกสวยดอกเต็มอีกสามปีได้แน่นอน โครงสร้างกันต่อฮะ ประตูหลังขวาเปิดมาแล้วสติกเกอร์เรียบเนียนไม่มีงัดแงะอะไร เม็ดอาร์คสวยงามนะฮะเม็ดอาร์คสวยงามตลอดทั้งแนวเลยนะอยู่ครบ ซอกในประตูแห้งสนิทสวยเดิมใสไม่มีชนหนักไม่มีพลิกคว่ำนะฮะเสากลางขวานะฮะเม็ดอาร์คอยู่ครบ ซอกในเดิมนะครับหัวน็อตด้านในเดิมตัวอักษรคมๆหัวน็อตด้านในเดิมไม่มีขยับสติกเกอร์เรียบเนียนทุกแผ่นทุกจุดอยู่ครบเลย เสาหน้าขวาฮะเม็ดอาร์คสวยงาม ตลอดทั้งแถบสวยเนียนเม็ดอาร์คอยู่ครบทุกจุดเลยซอกในเดิมหมดแต้มสีหัวน็อตอยู่ครบผิวพรรณแห้งสนิทไม่มีเคาะไม่มีพ่นนะครับด้านหลังกันต่อนะก็จะมีสปอยเลอร์มาให้เท่ๆด้วยนะครับ นะไฟเบรกมีให้กระจกเดิมของ Honda นะฮะไฟท้ายซ้ายสวยฝาโปร่งหลังดูแล้วโอเคสีสันเจ้าของเดิมให้มาเรียบร้อยไฟท้ายซ้ายขวาสวยสมบูรณ์กันชนดูแล้วก็ใช้ได้อ๋อมีตรงนี้นิดนึงฮะมีถลอกนิดนึงตรงนี้ แต่ดูแล้วเดี๋ยวผมจะพยายามให้อู่สีเขาเก็บเฉพาะตรงขอบนี้ละกันเพราะว่าตรงที่เหลือเขายังสวยนะฮะเดี๋ยวจะพยายามเก็บให้น้อยที่สุดนะครับส่วนกันชนดูแล้วขัดได้นะครับขออนุญาตขัดให้อย่างเดียวมีเซ็นเซอร์หลังให้สองจุดตุ๊ดตุ๊ดตุ๊ดที่เหลือโอเคขัดไปนะครับ ฝาท้ายเปิดมาแล้ว ตะเข็บด้านหลังแห้งสนิทเม็ดอาร์คสวยงามแต่คันนี้ต้องบอกว่าฝาท้ายเคยถอดนะ มีรอยถอดมาเก็บสีนะครับ นะฝาท้ายเคยถอดมาพ่นนะฮะแต่ตะเข็บด้านในนี่เดิมหมดนะครับพวกนี้แห้งสนิทเม็ดอาร์คสวยงามนะ ฝาโปร่งท้ายมีพ่นนะครับ มีเก็บสีน่าจะเปลี่ยนเลยแหละถ้ามีประกันภัยชั้นหนึ่งส่วนใหญ่เดี๋ยวนี้ไม่เคาะนะจะยกเปลี่ยนทั้งบานเลยนะอ่ะแต่ตะเข็บด้านในเดิมหมดนะอ่ะมีถาดรองมาให้มีไฟส่องสว่างให้นะครับ มาดูพรมแล้วก็พื้นด้านล่างกันดีกว่านะครับ มีอุปกรณ์แม่แรงต่างๆมีให้ครบครันล้อไหลเป็นล้อกระทะ นะอ่ะด้านหลังเดิมนะครับพวกนี้แห้งสนิท แนวซิลิโคนแห้งเดิมออกจากโรงงานไม่มีเคาะไม่มีพ่นอะไรทุกอย่างแห้งเดิมไม่มีติดแก๊สไม่มีน้ำท่วม บางนะใสเดิมแห้งสนิทนะครับ ถ้าแถบซ้ายครับสีสันเจ้าของเดิมให้มาเป็นไงแถบนี้โอเคแถบนี้เรียบร้อยสวยเลยนะครับแถบนี้ดูแล้วไม่ต้องทำอะไรสีใสเนียนใช้ได้ รู้สึกจะมี ไม่มีอะไรอ่ะโอเคเรียบร้อยแถบนี้ดูแล้วไม่ต้องทำอะไรนะฮะสีโอเคเลยนะเนียนใสนะมือจับ Smart Entry ฟิล์มกันศาสตร์ เรียบร้อยกระจกข้างสีดำไฟเลี้ยวโอเค มา ล้อแม็กหน้าซ้ายก็สวยใช้ได้ไม่มีถลอกอะไรรุนแรงยางปี สองพันยี่สิบสอง ดอกลึกดอกสวยดอกเต็ม นะครับล้อสุดท้ายเรียกว่าสี่ล้อก็ขับฝีมือนะฮะไม่มีเบียดฟุตบาทอะไรเลยสวยมากยางปี สองพันยี่สิบสอง ทั้งสี่เส้นดอกลึกดอกสวยดอกเต็มได้อีกหลายปีนะครับประตูหลังเปิดมาสติกเกอร์อยู่ครบนะฮะเม็ดอาร์คสวยงามอยู่ครบ เสากลางซ้ายฮะเม็ดอาร์คสวยงาม ซอกในน็อตเดิมไม่มีขยับน็อตเดิมไม่มีถอดสติกเกอร์เรียบเนียนทุกแผ่นทุกจุดนะครับแผ่นเพจเรียบเนียนสวยงามไม่มีงัดแงะแกะเกาผลิตและประกอบประเทศไทยตัวเครื่อง แอล สิบห้า แซด สอง สี่ สาม ศูนย์ สาม เก้า เจ็ด สี่ ตัวถัง เอ็ม อาร์ เอช จี เค ลงท้ายด้วย ที หนึ่ง ศูนย์ หนึ่ง เจ็ด เจ็ด แปด เสาหน้าซ้ายฮะเม็ดอาร์คอยู่ครบ สวยแห้งเดิมตลอดทั้งแถบซอกเซิร์กอะไรเดิมหมดนะครับ ภาษี ต่อแล้วกันยาปีหน้าใช้ได้ยาวๆนะฮะกระจกเดิมของ Honda เดี๋ยวไปดูเครื่องกันไปตัวนี้ก็เป็นเครื่องเบนซิน หนึ่งพันห้าร้อย ซีซี นะฮะ ห หนึ่งร้อยสิบเจ็ด แรงม้า เกียร์ ซี วี ที ฮะ เติมได้ถึง อี แปดห้า นะฮะ อัตราสิ้นเปลืองก็ประมาณ สิบหก โลลิตรครับ คันนี้เครื่องเดิมไม่เคยติดแก๊ส ไมล์แท้ หกหมื่น โลครับ โครงสร้างกันต่อด้านในซอกขวาเดิมหมดครับ ซอกในสวยงาม น็อตเดิมไม่มีขยับ ผิวพรรณแห้งๆ แก้มขวาน็อตเดิมไม่มีถอดไม่มีขยับ เบ้าโช้คแห้งสนิทสวยงาม เม็ดอาร์คอยู่ครบ มีเบรก เอ บี เอส ให้ด้วย แชสซีมองลงไปเม็ดอาร์คสวยงาม คานหน้าเดิมหมดเลย รูกลมคมกริบ ผิวพรรณแห้งสนิท คานรุ่นนี้จะเป็นสีเทานะ ไม่ว่าตัวรถท่านจะสีอะไรจะสีเทาแบบนี้แหละ รูกลมคมกริบ แบตเตอรี่ถ้าเกิน หก เดือนจะเปลี่ยนลูกใหม่ให้นะฮะ ถ้าไม่เกิน หก เดือนก็ไปตามนี้นะครับ แก้มซ้ายเดิม น็อตไม่มีถอด น็อตไม่มีถอด เบ้าโช้ค เม็ดอาร์ค สวยงาม แห้งสนิทนะ ซอกในเดิมหมด น็อตเดิมทุกตัว แม้แต่ฝาโปรงหน้าน็อตก็เดิมฮะ ไม่เคยถอด ไม่เคยขยับเลย รูกลม คมกริบ สติกเกอร์เรียบเนียน สติกเกอร์เรียบเนียนทุกแผ่นทุกจุด แนวซิลิโคนเดินตรงเป๊ะ สติกเกอร์อยู่ครบทุกแผ่น รูกลม น็อตเดิมทุกตัว ไม่มีถอด สุดยอด เดี๋ยวไปดูข้างในกัน เบาะที่เห็นนี้ก็คือไม่ใช่ผมทำเจ้าของเดิมให้มาแบบนี้แหละ ส่วนใหญ่โชว์รูมรุ่นนี้ก็มักจะทำเบาะเปลี่ยนจากเบาะผ้าเป็นหนังเทียมสีดำด้ายแดงให้นะ ฟอกขึ้นมาแล้วยังดูดีใช้ได้เลยนะฮะ สวยเรียบร้อยนะครับ อ่ะแผงประตูก็เช่นกันเจ้าของเดิมให้เรามาแบบนี้เลยค่อนข้างเรียบร้อยนะฮะพลาสตงพลาสติกอะไรยังสวยดูดีใช้ได้ ฟิล์มอะไรไม่ทราบแต่ยังสวยนะครับ ด้านหลัง ฟิล์มไฮคูลเจอแล้วยังสวยดูดีขอบคุณเจ้าของเดิมมาก แผงหลังเจ้าของเดิมทำมาให้เราเรียบร้อย สีดำยังดูดี แผงประตูสวยและดูห้องโดยสารกว้างมากนะครับ นั่งสบายฮะ นี่แล้วเบาะนี่เจ้าของเดิมให้เรามานี่เป็นหนังสีดำด้ายแดงฟอกขึ้นมายังสวยมากนะครับ แล้วก็ที่ถูกใจวัยรุ่นคือยกเบาะได้นี่ เผื่อไว้วางของในแนวตั้งได้นะ ซื้อต้นมงต้นไม้อะไรก็สะดวกสบาย หรือจะพับราบก็ได้นี่ นี่มันพับลงได้เยอะมากเลยนะ แผงท้ายเป็นงานพลาสติกสีดำสวยครับ ไม่มีรอยอะไรใช้ได้ ด้านหลังโอเครอยถือว่าน้อยมาก ดูแล้วเจ้าของเดิมไม่ใช่คนที่จะมาขนของอะไรกันมากมาย สวยเลยนะ แล้วเบาะดูสิ มันพับราบได้แบบ โอ้โห เรียกว่าเอาเบาะมาปูนอนกันได้เลย กว้างมากนะครับ ประตูหลังซ้ายครับ สวยเรียบร้อย ฟิล์มไฮคูลยังสวย เบาะพับแยก หกสิบ สี่สิบ ลงได้เยอะราบเลย ยกขึ้นมาเบาะสวยครับ เรียบร้อย พับได้ทั้งแนวตั้งแนวนอนแบบนี้ นี่ ประตูหน้าซ้ายสวยครับ เนียนกริบ ฟิล์มไฮคูลสวยๆ เบาะเจ้าของเดิมให้เรามาจัดว่าสวยเรียบร้อย ไปลองขับการกุญแจ Immobilizer กุญแจสำรองมีให้ เป็นปุ่มสตาร์ท สตาร์ทขึ้นมาแล้วไมล์ หกหมื่น หกพันหกร้อย นะครับ เปิดแอร์ก่อน แอร์ดิจิตอลครับ มีแอร์ auto ด้วย ปรับความแรงได้ เจ็ด ระดับ ปรับทิศทางแบบดิจิตอล ปรับอุณหภูมิแบบดิจิตอลนะ คอนโซลหน้ารุ่นนี้จะเป็นพลาสติกดำแข็งๆ ซึ่งก็ยังสวยเนียนใสใช้ได้เรียบร้อย ถุงลมคู่พร้อมเบรก เอ บี เอส นะครับ หน้าจอระบบสัมผัสนะ มีภาษาไทยให้ มีบลูทูธให้ นู่นนี่นั่นมีให้ มี เอช ดี เอ็ม ไอ และ ยู เอส บี ก็มีให้นะอ่ะ กล้องหลังก็มีให้ นะ สามมุมมองเช่นเดิมนะ พร้อมเส้นกะระยะนะครับ อ่าด้านล่าง power outlet ก็มี ร่องวางแก้วน้ำ สองร่อง หัวเกียร์คันเกียร์ยังสวยดูดีเรียบร้อยเลย เบรกมือแบบทั่วไปนะ ที่เท้าแขนเป็นหนังสีดำเลื่อนไม่ได้ด้านในโล่งไม่มีอะไร พวงมาลัยมีแป้น paddle shift เปลี่ยนเกียร์ที่หลังพวงมาลัยได้ มี cruise control ให้ มี multi function เพิ่มลดเสียงรับสายโทรศัพท์ได้ โลโก้ยังสวยวัสดุยังสวยดูดี เนื้อพวงมาลัยสวยเนียนเลย ไม่มีถลอกอะไร มีร่องวางแก้วน้ำให้ด้วยนะอ่ะปรับ พวงมาลัยขึ้นลงได้ เดินหน้าถอยหลังก็ได้ครบ กระจกไฟฟ้า สี่ บาน คนขับได้ออโต้ หนึ่ง บาน central lock มี กระจกข้างปรับไฟฟ้าและพับไฟฟ้า มีโหมดแบบประหยัด ระบบควบคุมการทรงตัว กระจกหลังตัดแสงสะท้อนด้วยการโยก ด้านบนไฟคู่หนึ่ง ด้านหน้าตรงกลางหนึ่งดวง เพดานที่บังแดดสีดำมีกระจกให้ สองฝั่งเดียวนะ ฝั่งซ้ายเรียบๆ เพดานสีดำครับ สวยเนียนดูดีเลยเรียบร้อยนะครับ เจ้าของเดิมให้อะไรเรามา มา มีแฟ้มมาให้นะ สมุดคู่มือไม่รู้อยู่ไหน เจ้าของเดิมไม่ได้ให้มาเพราะนี้รถสองมือแล้ว แต่อย่างน้อยสมุดเช็คระยะมีให้อ่ะก็โอเคละ นะ ปี สองพันสิบเจ็ด นะฮะ มา V Group Honda Car อ่ะออกรถนะฮะ สิงหา สองพันสิบเจ็ด หก ปี นะ เลขเครื่อง แอล สิบห้า แซด สอง สี่ สาม ศูนย์ สาม เก้า เจ็ด สี่ ตัว อาร์ เอส นะครับ สีเทา Modern Steel Metallic เอ่อเลขตัวถัง เอ็ม อาร์ เอช จี เค นะ ลงท้ายด้วย ที หนึ่งศูนย์หนึ่งเจ็ดเจ็ดแปด นะฮะ ไมล์ตอนนี้ หกหมื่น กว่าโลนะ อ่ะเจ้าของเดิมทำอะไรไปเยอะแยะมากมาย โอ้โห ยังเก็บอยู่ครบเลยครับพี่น้อง เข้า Honda ซะด้วย เดี๋ยวจะมาดูว่าไหนสุดท้าย อันนี้มั้ง มิถุนาปียี่สิบสามล่าสุดเข้าศูนย์ Honda ที่ หกหมื่น โลนะฮะเข้าอีกที เจ็ดหมื่น ตอนนี้ หกหมื่นหกพัน แล้วเดี๋ยวก่อนออกรถเอาเข้า Honda กระบะพึกให้นะสามดาวรถอันนี้เจ้าของเดิมต้องบอกว่าเขาว่าซีเรียสนะไม่ค่อยอยากถือลอยเพราะฉะนั้นเขาบังคับโอนเป็นชื่อผมเรียบร้อยแล้วตอนนี้เป็นชื่อนัดแล้วนะฮะอ่าโมเดลผลิตปี สองพันสิบเจ็ด แท้เลยนะฮะ จดทะเบียนก็ สองพันสิบเจ็ด สีเทาเดิมโรงงานครับเลขตัวถัง เอ็ม อาร์ เอช จี เค ลงท้ายด้วย ที หนึ่งศูนย์หนึ่งเจ็ดเจ็ดแปด เครื่องยนต์ แอล สิบห้า แซด สองสี่สามศูนย์สามเก้าเจ็ดสี่ เบนซิน สี่สูบ หนึ่งพันห้าร้อย ซีซี หนึ่งร้อยสิบเจ็ด แรงม้าไปลองขับกันไป วงเลี้ยวกันก่อนเลย เรื่องความคล่องตัวเป็นจุดขายของเขาเลยเนี่ย กลับรถในพื้นที่แคบๆได้ดีนะฮะ เรียกว่าหักไม่หมดก็ยังโยกกันทีเดียวสบายๆเนี่ยเนี่ยโอ้โห ความคล่องตัวใช้ได้ เครื่องยนต์ก็แรงดี พันห้าร้อย ออกตัวพุ่งไม่อืด เบรกจึก เครื่องนิ่งเงียบเดินเรียบแอร์เย็นสบายนะห้องโดยสารกว้างนั่งสบาย มีกล้องหลังให้ในตัว พวงมาลัยก็ใช้ง่ายนะครับ ค่อนข้างเบา นะ เออขับง่ายเลย เน้นความคล่องตัวฮะ แล้วห้องโดยสารนี่กว้าง จุสัมภาระได้เยอะเบาะปรับได้หลากหลาย รูปลักษณ์ก็เท่สวยโฉบเฉี่ยว แล้วปัจจุบันไม่มีขายแล้ว เพราะฉะนั้นก็จะเป็น rare item เป็นของหายาก นะ บอกเลยแจ๊สเป็นของหายากตอนนี้ นะอ่ะเดี๋ยวไปดูราคากันเลยฮะไป Honda Jazz จี เค นะฮะ ถือว่าเป็นโฉมสุดท้ายที่มีการจำหน่ายในประเทศไทย ทุกวันนี้ไม่ได้ขายแล้ว แต่มีใครหลายคนยังอยากได้ยังตามหาทำให้ราคามือสองนั้นยังค่อนข้างแข็งมากๆครับ วันนี้เป็นตัวท็อปเลยนะฮะ กับคันนี้เลย สองพันสิบเจ็ด Honda Jazz จี เค หนึ่งจุดห้า RS ใหม่ หกหมื่น อันนี้รถบ้าน สอง มือนะฮะ แต่ไมล์แท้แน่นอนครับ เช็คศูนย์ตลอดด้วย รับประกันโครงสร้างฮะ ไม่มีชนหนัก ไม่มีตัดต่อ ไม่มีพลิกคว่ำไม่มีน้ำท่วม เลขไมล์แท้ๆ หกหมื่น กิโลเมตร รับประกันซื้อคืนเต็มราคาครับ ตัวนี้รถใหม่ป้ายแดง เจ็ดแสนสามหมื่นเก้าพัน บาท อ่า วันนี้ฮะ ปกติ Walk in ราคาหน้าร้านเราขาย สี่แสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน บาท พิเศษกันไปเลยสำหรับคนดูคลิปนี้นะฮะ ซื้อเงินสดก็ได้ จัดไฟแนนซ์ก็ดี ราคาพิเศษลดเลยเหลือเพียง สี่แสนห้าหมื่นเก้าพัน บาท ทุบราคากันไปเลย รถกระหน่ำ summer sale เหลือเพียง สี่แสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน บาท มี warranty ให้อีกด้วยครับ รับประกันเครื่องยนต์เกียร์กล่อง อี ซี ยู และอะไหล่กว่า หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเก้า รายการให้นานสูงสุด หนึ่ง ปีหรือ สองหมื่น กิโลเมตร พร้อมบริการช่วยเหลือฉุกเฉินฟรี ยี่สิบสี่ ชั่วโมง และเดี๋ยวก่อนออกรถครับ ผมจะเอารถเข้าศูนย์ Honda เปลี่ยนถ่ายของเหลว น้ำมันเครื่อง น้ำมันเกียร์ เปลี่ยนไส้กรองให้ฟรี น้ำมันเต็มถังให้ฟรี แบตเตอรี่เป็นลูกไม้ให้ฟรี เติมลมยางไนโตรเจนให้ฟรี แถมกล้องหน้ารถความคมชัดระดับ Full เอช ดี ให้ฟรี ทำความสะอาดและรมควันฆ่าเชื้อโรคก่อนส่งมอบ เช่นเคย อ่าใครอยากได้แจ๊ส จี เค ตัวท็อป RS นะฮะ ไมล์น้อยๆ หกหมื่น โล ก็อย่าช้ารีบ add ไลน์มาได้เลยด้านล่าง ไอ ดี Line แอท หนึ่งเก้า เอส พี ค้นหาแผนที่ของเราได้ง่ายๆ ก็ไปที่ Google Map พิมพ์ สิบเก้า ศรีปกรณ์เราอยู่ถนนกัลปพฤกษ์เปิดบริการทุกวัน ถ้าต้องการเดินทางมาดูรถโดยรถไฟฟ้า บี ที เอส ให้ลงที่สถานีวุฒากาศประตู สอง แล้วโทรหาทีมงานฝ่ายขาย เดี๋ยวมีทีมงานไปรับไปส่งให้ถึงสถานีฟรี สิบเก้า ศรีปกรณ์รับซื้อรถทุกรุ่นทุกยี่ห้อให้ราคาสูงมีรถเก่ามาแลกเปลี่ยนรถใหม่ได้ง่ายๆ ติดไฟแนนซ์ก็ขายได้ ปิดบัญชีให้รวดเร็วทันใจภายในหนึ่งนาที รถเด่นเย็นนี้คลิปหน้าจะถึงคิวของรถรุ่นไหนนั้น ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe แล้วก็กดสั่นกระดิ่งให้กับช่องของเราด้วยนะครับ วันนี้นัด สิบเก้า ศรีปกรณ์รถมือสองที่คุณวางใจ ขอลาทุกท่านไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ
สนับสนุนโดย Car for Sure เว็บไซต์ค้นหารถมือสองคัดสภาพกว่า แปดพัน คัน ไม่ชน ไม่ท่วม เลขไมล์แท้ รับประกันซื้อคืนเต็มราคา คาร์ ฟอร์ ชัวร์ ดอท คอม.